ป้า นี่มันเงินปลอมนะ นี่ป้าคิดจะมาหลอกกินฟรีเหรอ
ยายครับ ผมหิวข้าวแล้วครับ
วันนี้ยายยังไม่ได้ขายเลย รอยายได้ขายก่อนนะ
ครับ
เดี๋ยวยายจะซื้อข้าวให้กิน
ครับ
รับอะไรดีจ้าพ่อหนุ่ม
ผักนี่ขายไงครับป้า
หัวละสิบบาทจ้า
ผักก็เน่า ไม่เอาละ ป้าครับ นี่ขายไงครับ
หัวละสิบบาทจ้า
งั้นผมเหมาวันนี้เลย
เหมาหมุนได้เลยเหรอครับ
ครับ
ได้ได้เดี๋ยวป้าใส่ถุงให้นะ
ได้ครับ ผมช่วย
ใส่ถุงลูก
เท่าไหร่ครับป้า
ทั้งหมดนี่สองร้อยบาทจ้า
ครับสองร้อย
เงินทอนป้ามีไม่พอ พ่อหนุ่มไปซื้ออย่างอื่นก่อนไหม แล้วค่อยเอาเงินมาให้ป้าก็ได้จ้ะ
อืมป้ามีเท่าไหร่ครับ
ป้ามีแค่หกร้อย
หกร้อยงั้นเอาแค่นี้พอก็ได้ครับ
ขาดไปสองร้อยนะจ๊ะ
ไม่เป็นไรครับป้า แค่นี้พอ
ขอบใจมากนะพ่อหนุ่ม
ครับ
ยายครับ ผมหิวข้าวครับ
ได้สิลูก เดี๋ยวยายพาไปกินก๋วยเตี๋ยวนะ
ครับ
รับอะไรดีจ้ะป้า
เส้นเล็กเย็นตาโฟหนึ่งชามจ้า
ได้ค่ะ เดี๋ยวป้าไปนั่งรอก่อนนะคะ
ไปลูก
ได้ละจ้า
เดี๋ยวยายคนให้นะ กินเลยลูก
ยายไม่กินเหรอครับ
ยายยังไม่หิวลูก ลูกกินเถอะ ลูกกินเลยนะ กินเลยลูก
น้องครับ
รับอะไรเพิ่มคะ
เดี๋ยวรบกวนสั่งเย็นตาโฟเพิ่มอีกถ้วยหนึ่งนะ ให้โต๊ะข้างหน้าผมเลย เดี๋ยวมาคิดเงินให้ผมเอง
ได้ค่ะ ก๋วยเตี๋ยวค่ะ
ป้าไม่ได้สั่งนะจ๊ะหนู
ผู้ชายโต๊ะนู้นสั่งให้อ่ะค่ะ
ขอบคุณมากนะจ๊ะพ่อหนุ่ม อิ่มไหมลูก
อิ่มครับ
เก็บตังค่ะ
เออสี่สิบบาทจ้ะป้า
นี่จ้ะ
ป้า นี่มันเงินปลอมนะ มันใช้ไม่ได้ มีแบงค์อื่นไหม
ป้าไม่มีแล้วนะหนู ป้ามีแค่พันเดียวนี่แหละ ป้าก็เพิ่งได้มาจากการขายของเมื่อกี้นี้
นี่ป้า นี่ป้าคิดจะมาหลอกกินฟรีเหรอ
ไม่ใช่อย่างนั้นนะหนู
ป้าครับ เดี๋ยวผมขอดูใบพันหน่อยครับ มันก็ไม่ได้ของปลอมนะ มันแค่เก่าเองป้า ไม่เป็นไรเดี๋ยวผมเปลี่ยนให้นะ อ่ะคุณป้า
ขอบใจมากนะพ่อหนุ่ม
อ่ะ ป้า เก้าร้อยหกสิบเงินทอน คุณคะ นั่นมันเงินปลอมนะคะ
ผมรู้ครับ ว่าเงินปลอม สำหรับผมเนี่ย มันเป็นเรื่องเล็กน้อย แต่สำหรับคุณป้าเขาเนี่ย หนึ่งพันบาทสามารถประทังชีวิตได้หลายวัน เงินหนึ่งพันบาทของคนเราเนี่ยมีค่าไม่เท่ากันนะครับ